ว่างามคัก
บ่แพงคือของแต่นั้นได้
อ้าว
พอจะแต่มาถือ
<laughs> ของเพิ่นยังถือได้น่ะ
บ่
แม่สาวน้อยยังถือได้เด้อ
มันบ่มีหีมันบ่มีมดลูกเนาะ แม่นบ่มีมดลูก
<laughs>
ใครมีมดลูกบ่แล้วซื้อโตเลยบ่แล้ว
นั่น
แม่นกับเจ้าดอก
12ซื่อๆอยาก
ครับครับอยาก พอจะแต่ควายงามควายถือ
เอาไปต่อยอดพี่น้องบักผู้น้อยเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรเดี๋ยวนี้ซื้อเดี๋ยวนี้ได้กำไรเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอาไปว่าบ้านกะไรสายบ้าน
ไปต่อยอดได้ เอาไปยังก็ได้ เอาไปพอพันก็ได้ สมมาท่านไหนปีหน้ามันต้องไร
โอเคเอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องในบรรยากาศ กำลังไหว้พี่น้องตลาดกำลังไหว้คึกคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้คนมาซื้อมาขายหลายหลายพี่น้องควายก็หลายคนก็หลายคนเบิ่งคนพี่น้องกำอีหลีพี่น้องกำอึกทึกคนน่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ยคนหลายครับพี่น้องพูดน่ะบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องพูดน่ะ สุดยอดสุดยอด บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องลุยเนาะพี่น้องเนาะ เปิดราคาให้พ่อพี่น้องรับชมกันมีแต่ควายงามพี่น้องควายออกตลาดหลายคนก็มาซื้อหลายพี่น้องเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องแม่งามงาม
ผมว่าเดี๋ยวกล้วยผมมาขายแหละ
เพิ่นกำลังต่อรอง ขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับผมเปิดจังไดครับ
23,000ครับ
23แม่ แยกลูกเนาะ หรือแม่สาวอยู่โอ้แม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวอยู่23แม่สาวอยู่พี่น้องต้นโตดีดีสูงอยู่ประมาณ125บวกบ่สูงหลายแต่ว่าโตดียาวต้นโตแข้งขาดีเบิดพี่น้องแม่สาวอยู่ที่พี่น้องขาดีแข้งดีหน้าตาดี23เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องพูดน่ะเบิ่งแข้งขาต้นโตยาวอาลาดพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมเนาะพร้อมผสมหรือเพิ่นผสมไว้ล่ะบ่จักเนาะคือของเพิ่นอยู่เด้เนาะ
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจคือกันเนาะเอาไปรุ่นเอาเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096ครับ
096
862
862
7947ครับ
7947พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม
ขอบคุณครับ
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายคึกคักอยู่พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศคึกคัก ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ แม่สาวหน่อยบ่
คุยสักหน่อย
โอ้เทิกหน่อยเปิดจังไหนเทิกหน่อยนี่
85
85 8,500พี่น้องบักเทิกหน่อยได้ 8,500 พี่น้องน้อยๆอยู่แต่ว่าต้นโตดีๆเนาะ
เนี่ย
85เพิ่นเปิดไว้บ่ได้สวนเข้าซ้ำเด้พี่น้อง โอเคเพิ่นแยกแม่มา85เนาะเพิ่นมาจากไสครับ
ครับ จากไซมูน
ทรายมูลยโสธรเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
084
084
081
ฮะ
081
081
0017
0017พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง
ซื้อหยังบ้านไหนบอกก็นำมาไปบ่ถือ
เพิ่นบอกเบอร์โทรเพิ่นบอกเบอร์โทรแล้วว่าเป็นหยัง
จากบ้านรถ
บ้านใดล่ะฮึ
ตรงไฟ
โอ้ดงบักไฟดงบักไฟทรายมูลพี่น้องบ้านบักใหญ่ดงบักไฟ บ้านเฮ็ดหลายเนาะ
ตำบลดงรักไฟ
เฮ็ดหลายเนาะ
แน่
ตำบลดงบักไฟทรายมูลเฮาบักผู้น้อย
แนว85
80,000 85เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมแม่สาวเฮาเท่าใด แม่สาวหน่อย
เปิดไว้12,000ค่ะ
12เนาะแม่สาวหน่อย12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสูงอยู่ประมาณ120บวกพี่น้องแม่สาวหน่อยเฮาแข้งขาโตนโตเบิ่งเอาพี่น้องหน้าเขารวยงามๆพี่น้องเขาดีหน้าสวยเนาะเป็นตาเชื่องเชื่องคักได้พี่น้องนี่12 12เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องหน้าตาตนโตเชื่องคัก อ่ะ12ต่อรองเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096
096
816
816
8990
8990พี่น้องเพิ่นมาจาก
เสลภูมิ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง12นี่เพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยตัวนี้เบิ่งเอาพี่น้องแข้งขาตนโต อ่ะเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มควายเอาไปเลี้ยงพี่น้องต่อยอดได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม นางต่อมาทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคนมาซื้อมาขายหลายๆพี่น้องคือคักอีหลีควายพี่น้องมื้อนี้ หอยนันทางผีเพิ่นหมานแล้วบ่หอยนันทางผีพี่น้องเอ้า <laughs> ดอนกับดำชนกันเฮ้ยบักน้อยๆมันคือเจ๋งแท้เอ้า มันคือเจ๋งแท้น้อยๆนี่ <laughs> บักลาถอยถอยเขาใหญ่กว่าเขาใหญ่กว่า <laughs> โอ้เจ๋งคักน้อยๆนี่โอ้สุดยอดมาชนกับแม่บักอ้อผู้บักใหญ่เขา ผู้เผือก เบิ่งแม่ลูกลูกผู้เอาย่างมาทางพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหอยนัน
ว่านอยู่ไสมี หูเบิดละ ไปว่าเหลือมาสองซองก็เสียซองกับตินสามัคคีมาให้ลูกพี่เองกับเว้ยบ่เอาให้หมู่ก็ดอกเดี๋ยวบ่ต้องให้มันก็ดอกบ่ดอก
อย่าฟ้าวไปห้อยบุญมีหลักฐานแล้วได้เบิ่งหั่นนี่
เอามีหลักฐาน บ่ตัวนี้มันให้ค่าเอ็มร้อยขายเรียบร้อยหมู่กันหมู่กัน
โอ้ โอ้
เอ็มร้อยเอ็มร้อย
หมานคักบ่หารอบ่บาดนี้
เอ๊ะ
หมานคักได้ขายเบิดแล้วบ่
บ่อันนั้น พอได้เล่ม เอาซองกฐินมาให้หมู่
โอ้
ให้ตาเองก็ใส่เพิ่นนี่มันหมู่ตาเองคนน่ะเอามานี่ก็เอาบุญเหตุนำแน่เพิ่นว่า
โอ้หมานแล้วเนาะหมานแล้วโอ้ยห้อยบุญหมานแล้วมื้อนี้
มานล่ะ เขาใส่ตัวอันเป็นอบตเขาก็ใส่นำ
โอ้
เพื่อบ้านเพื่อเมืองเขาอ่ะ
เออเนาะเป็นผู้บริการเป็นผู้บริการบริหารบ้านเมืองเฮา
ซอยบ้านซอยเมือง
โอเคอ้าวมันหมานเด้อห้อยบุญเด้อ
ครับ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 
โอเคเพิ่นหมานแล้วเด้นี่เพิ่นหมานแล้วไป
ครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับห้อยนันเหลือจักตัวครับมื้อนี้
โอ้ยขายยากอะไรมันหลาย
ฮึแม่นบ่
ยังอยู่ที่หาสาวก็แม่มันหน่อยตัว
โอ้นี่บ่แม่ม่านหน่อยแม่ม่านแม่สาวสาวท้องแรกนี่พี่น้องอุ้ยท้องเพิ่นใกล้สิออกแล้วตัวนี้เนาะท้องอ่างล่างน่ะเปิดจังได๋แม่นี่
17,500
175พี่น้อง 17,500 สาวท้องแรกท้องอ่างล่างเลยพี่น้อง
สาวแรกสาวแรก
เอาไปข้าวเดียวได้2ตัวได้พี่น้องนี่
แม่นซื้อหนึ่งได้สอง
ซื้อ1ได้2ได้พี่น้องนี่ซื้อ1แถม1 17,500ป้าดราคาควายตัวนี้พี่น้องเป็นตาต่อรองพี่น้อง17,500นี่เอาไปได้ลูกโลดพี่น้อง
ไปกินน่องไปกินน่อง
แม่สาวหน่อยเด้
แม่สาวน้อยก็ตัวละหมื่น 34,000ไปนี่ละ
ตัวนี้ 13,000 14,000ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ
แม่น ประมาณนั่นละไล่กันหมดราคา
เอาน้ำหอยเอถือล่ะบาดนี้
แม่นคือกันนี่แหละบ่เกินนี่หรอก
โอ้13 14โทรมาโลดเวลาต่อรองเอาจากใดตัวใดเนาะหอยเอเนาะมีแต่ตัวงามแม่สาวหน่อยเพิ่นเหลืออยู่5ตัวของหอยนั่นมื้อนี้ มันได้จักตัวแล้วล่ะ
โอ้ยขายตัวนึงบ่
โอ้ อ้าวจักหน่อยก็สิได้ขายดอกคนมาหลายอยู่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
0981
0981
6468
6468พี่น้อง
31
31ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง5 4แม่สาวน้อยกับม่านทองหนึ่งพี่น้องงามงามของเพิ่นพี่น้องตัวนี้น่าสนใจ17,500
ช่องยังไงเขา
บ้านสมหวังชาแนล
เฮ็ดจังได๋สิได้เบิ่ง
ก็กดเข้าไป YouTube กับค้นหาบ้านสมหวังชาแนลติดตามให้นำเนี่ยเอ้าลองเบิ่งกันหาเอามาเบิ่ง
ง่ายดูปิดง่ายดูคน
โอ้บ่
ให้จักบาทเนี่ย
เอามาเบิ่งลองเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> มึงหันเจ้เล่าเพิ่นก็ให้เฮ็ดให้เพิ่นก็อยากติดตามเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเอากดให้แน่
กด YouTube ลูกเพจ
YouTube เข้า YouTube เดี๋ยวผมสิพิมพ์ให้ นี่กำลังพี่น้องผู้ใดอยากติดตามบ้านสมหวังชาแนลผมสิบอกขั้นตอนการเข้า <laughs> พอดีหอยนานเพิ่นอ้าว YouTube มีว่า YouTube โอ้แสดงว่าโทรศัพท์เพิ่นใส่งานขนาดเลยเด้อนี่ โทรศัพท์เพิ่นสุดยอดเลยหอยเอถือให้แน่ขออนุญาตถือไว้เดี๋ยวผมสิกดให้ถือไว้เนาะ YouTube ค้นหากระพิมพ์เข้าไปว่า บ้านโอ้ถือขึ้นมาอีกจักหน่อย ถือไว้ถือจังสีไว้อ้าว เดี๋ยวเด้อขออนุญาต บ้าน สมหวัง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ้าวผิด
มันยังบ่หลายได้
ชาแนล
ของโทรศัพท์
มาเอ้าพิมพ์ผิดเดี๋ยวผมกำลังอันให้ห้อยอัน นัน
เฮ็ดแนวนั้น
ติดตามอยู่
เราเฮ็ดติดตามเพิ่นอยู่
โอ้ยสมหวังนั่นแสดงเว้ามันก็ออกมาตัว
โอ้
ไม่เขาหัน
โอ้เนี่ยบ่ได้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 เพิ่นเฮ็ดบ่ได้บ้านสมหวังชาแนลเดี๋ยวเด้อ
เว้าเอาใส่ไม้นั่นมันก็เกิดมาป๊าบ <laughs> คนบ่เคยก็บ่เคยจะแนวนั้น
ห้ามันนั่นมัน
เขาปืนให้กระเด็นนี้คนบ่เคย
แนวนึงมันก็เคยจนล่ะแนวนึงเนาะ มืดบ่ได้ก็
เอ้าของเพิ่นบ่ได้
บ่ได้
โอ้บ่ได้บ่เป็นหยังบ้านสมหวังชาแนลเด้อจังเฮ็ดเด้อบ่ได้บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่าลองใหม่ <laughs> อ่ะมันหมานเด้อหอยนั่นเด้อเดี๋ยวจังไปหาอยู่บ้านสมหวังชาแนลอยากเบิ่งเจ้าของ <laughs> เบิ่งได้เนาะ <laughs> หมานแล้วบ่ครับนี่หมานอยู่ว่าซั่นเอ้าพ่อใหญ่แตะ
เอาพ่อจะแต่ควาย
พ่อใหญ่แตะควายถือควายหน่อยควายงามเพิ่น
12,000อยาก
12อย่างแม่สาวหน่อย
ทึก
โอ้ย
แม่สาวบ่แล้ว ค่อยแม่บ่แล้ว
ควาย
ค่อยแม่บ่แล้ว
โอ้เบิดแล้ว12
ครับอยาก
อยาก
ต่อรองได้
ต่อรองได้ของหอยแตะเพิ่นว่างามคัก
บ่แพงคือของแต่นั้นได้ พอจะแต่มา
ของเพิ่นยังถือได้น่ะ
โอ้ยมันบ่มี
แม่สาวน้อยยังถือได้เด้อ
มันบ่มีหีมันบ่มีมดลูกเนาะ
แม่ลืมแม่นบ่มีหมด
มันมีมดลูกมันแม่นอยู่เด้
ถ้ามีบุรุษบ่แล้วซื้อโตแล้วบ่แล้ว
โอ้ยแต่ลูกชายทอแขนก็ได้เสียเขา250,000
แม่นกับเจ้าดอก
นั่น 12ซื่อๆอยาก
ครับครับอยาก พอจะแต่ควายงามควายถือ
เอาไปต่อยอดพี่น้องบักผู้น้อยเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรเดี๋ยวนี้ซื้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกำไรเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอาไปว่าบ้านกระไรสายบ้าน
ออกไปต่อยอดได้ เอาไปยังก็ได้ เอาไปพอพันก็ได้ สม มาท่านไหนปีหน้ามันตรงไร
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
086
086
257 8413
257 8413 พอแตะควายถือควายหน่อยควายงามเพิ่นว่าจากสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานี
พอจะเตะควายน้อย ควายน้อยควายงามพอจะเตะควายงาม ควายถือ
โอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันมาอยู่
มา เรียก
พ่อใหญ่แตะ
แต่ว่าบ้านอยู่ไสแล้วก็เว้าดีแต่ว่าท่านบ้าน
บ้าน
ใจ
อยู่ไสอยู่ร้อยเอ็ดเด้อโสบ้านบ่ถาม
เนี่ยบ่ถาม
โอ้ยโสนี่ล่ะบ้านยโสอันนั้นบ้านสะพือตะ
บ้านตะพื้ อำเภอตะการ
บ่มุดผู้ไทยทำแม่
การ นี่ผมอยู่ใกล้ๆนี่บรรพับนี่
โอ้ของแม่นโอ้
บรรพับน้องแสงนี่
พอสมบัง
ยก็อยู่
ใกล้
เราเคยไปสอนหนังสือ
บ้านเดียวกันยโส
ๆบ้านเดียวกันยโสเดียวกัน
อยู่อำเภอตะการอยู่ พอสมบังเคยไปสอนหนังสืออยู่ผู้ถาม
โอ้เคยอยู่น้ำกันกับเพิ่น
บ้านพับกับหมอ
เพิ่นจะสู้
เป็นอาจารย์
น้ำมันเนาะ
แมน หมอน้ำมนต์หมอน้ำมนต์นี่ล่ะอ้ายผมก็เป็นหมอน้ำมนต์ผู้หนึ่ง
มันมีสองฝั่งนี่หั่นน่ะสองเจ้า
ครับครับน่ะ
บ้านสงไทยกับบ้านประสงไทยน่ะสองหลัง
ครับนั่นล่ะโอเค อ่ะ มันมาเด้อหอยเด้อมาครับผมอ้าวครับผม <laughs> พ่อใหญ่แตะไปแล้วพ่อใหญ่แตะมาวน <laughs> อ่ะ แม่ลูกกันบ่ครับนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก แม่ลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นจ่ายลูกดีครับแม่บ่เท่าใดแต่ว่าลูกนี่สุดยอดเลยเปิดจังไดคมนี่
35,000ครับ
35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่บ่ทันท้องตัว
ท้องแล้วครับ
โอ้ยแม่ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่2ตัว3หัวใจเด้พี่น้องซื้อ2แถม1เด้พี่น้องลูกชายงามเนาะลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องเบิ่งแม่ซ้ำหนึ่งแต่ว่าลูกชายงามพี่น้องโอ้เดี๋ยวเด้อหอยเวทเด้อเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งลูกชายเพิ่นลูกชายใหญ่ลูกชายงาม35เพิ่นเปิดไว้ซื้อ2แถม1แม่ท้องแล้วเด้พี่น้องนี่แม่อยู่ประมาณ125บวกเด้อพี่น้องลูกชายเพิ่นใหญ่แล้วลูกชายเอาไปต่อยอดได้อีก ราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องราคาพอต่อรองนี่ท้ายเพิ่นก็งามพอต่อรองของเพิ่นอีหลีพี่น้อง เพิ่นมาจาก
เสครับ
เสรภูมิเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
087
087
087 859
859
4812
4812เพิ่นมาจากเสรภูมิแม่ลูกลูกชายแต่ว่าแม่ท้องแล้วซื้อ2แถม1เพิ่นว่าราคา
35ครับ
35เปิดไว้ต่อรองได้เด้ราคานี่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม
ครับผม
ครับผมใส่ละไปใส่ละเสียเวทไปใส่ละเพิ่นไปหาเสียเวทพี่น้องเสียเวทเพิ่นได้ควายแม่มา ควายแม่เสียเวทพี่น้องเสียเวทเพิ่นได้มาเอ้าห้อยโยมาต่อรอง ห้อยโยกับเสียวสบ่แนวนี้ <laughs> บ่ห้อยโยกับเสียวบ่แนวนี้
มาจากอาจารย์
โอ้ซื้อเบิดทุกอย่างห้อยโยเอาเบิดทุกอย่าง15วายสามารถต่อรองแต่บาดนี้ห้อยโยสิฉีดสีได้ดิ
อายุให้2,000ขาดไป
โอ้โอ้ขาดไปพันหาซั่น โอ้ยพี่น้องมันก็ถือของเพิ่นอยู่เด้นี่บ่ว่าแพงเด้นี่10 15โอ้ยราคาอยากได้15พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นเด้อเนาะ
15นะครับ อ่างโยมมันให้ 12
โอ้หางโยงเขาตาได้12ย่อยักษ์บ่ทันได้ปิวเลย เพิ่นย่างไปละเดี๋ยวก็มาดอก
อ่างเวียดออกมา 13 500
โอ้บ่
ก็ได้ 13 700
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเวท
6 0611
0611
407
407 884เสียเวทจากตะการพืชผลบุรีราชธานีเสียเวทคนเดิม15ราคาถูกพี่น้องแม่ ควายแยกลูกมา15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง
บ่ได้ขายได้
FC ลดพิเศษเนาะ FC โทรมา ลดพิเศษ15ได้พี่น้องนี่แต่ว่าห่างโยเพิ่นว่าจะให้12เพิ่นว่า
11,000ทำนี่
โอเคอ้าว
ขาย13,000
ขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องนี่ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย โอเคครับผมขอบคุณหลายๆประชาสัมพันธ์สุดยอด FC เสียเวทหลายๆเด้ FC เสียเวทหลาย
อย่าลืมเมียเด้อบุญ
ฮะ
บุญสะพือนี่3 มื้อ3
กฐิน
กฐิน
โอ้ โอ้บ่โอ้
คอยบอก
ช่วงใดล่ะ
ด่วน มันมักเที่ยวแน่
ช่วงใด
วันที่30ฮอดวันที่2
อ๋อ30 ตุลา แม่นบ่31 ตุลาตุลา
ตุลา
30 31 1 2โอเคสะพือ
ดอย
ใจเกินร้อย
ระเบียบวัฒนศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์3คืนต่อกัน
วัดบุรพา
จอยแล้ววัดบุรพาวัดบุรพาสะพือ
ไปเที่ยวเลย
วัดหลวงปู่ทนบ่ วัดหลวงปู่ทนงานใหญ่หลวงปู่ทนพี่น้อง
ฉลองโบสถ์เด้อ
ฉลองโบสถ์วัดบุรพา
พ่องาน
กฐินพร้อมงานใหญ่3 มื้อ 3 คืน ใจเกินร้อย ระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์ปาดพี่น้อง ห้อยเวทส่งข่าวแฟนคลับแฟนเพจไปบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานี3 มื้อ 3 คืนอ้าวมันหมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมไปเที่ยวกันพี่น้องเต็มที่เต็ม โอ้ใกล้แล้วเนาะ โอเคไปทำบุญกันเนาะไปทำบุญกัน โอเค ผู้น้อยห้อยปู เพิ่นหัวตาไห้เท่าใดแล้ว เพิ่นกำลังไห้เท่าใด อ่ะ ห้อยปูอยากได้เท่าใด
หมื่นกว่าครับ
หมื่นเท่าใด
ว่าจะเอา13,000
13,500ห้อยปูเพิ่นอยากได้13,500เพิ่นกำลังมาต่อรองกันอยู่13,500ได้พี่น้องตัวนี้13,500เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เสียปูห้อยปู
แข็งดีลำดีถ่ายใหญ่เนาะ
เพิ่นให้เท่าใดแล้ว
หมื่นปลายครับ
โอ้หมื่นหน่อยๆโอ้ยเพิ่นอยากได้13,500อ่ะ ต่อรองกันมันมาเด้อห้อยปูเด้อ ย่างมาทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรควายงามหลายพี่น้องมื้อนี้ควายเลี้ยงก็หลายหลาย อยู่ในช่วงสุดท้ายช่วงตลาดกำลังวายเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลเฮาพายังโอ้สวัสดีครับโอ้ยเบิ่งสาวสวยพี่น้องบุ้ยสาวสวยสุดยอดเลย เบิ่มเนาะทายาทเบิ่มหลานเบิ่มทายาทเพิ่นพี่น้องสูงประมาณ133บวกเด้พี่น้องประมาณโดยประมาณเบิ่งต้นโตเพิ่น โอ้หัวตะปีเคิงเพิ่นว่าโอ้งามของเพิ่นพี่น้องหน้าสวยข้างเนาะหน้าสวยงามพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องแข้งขาดีเบิด30เท่าไหร่โอ้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนลืม
เปิดเพียงนะครับเปิด25,000
โอ้25เนี่ยเกือบรา30,000 25ท่อนเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สูง130บวกความสูงเพิ่นพี่น้อง25เนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 094 038 6243ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง25เล็บดีหลังดีแข้งดีดีเบิดทุกอย่างพี่น้องสวยครบเครื่องอ้าวมาแล้วบ่ โอ้แม่ลูกนี่เนาะแม่ลูก เนาะมาแตะสนเข้าใหม่3 25ถึงเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมันมานครับผม แม่สาวนี่เท่าใดเนาะพี่น้องแม่ เปิดจังไดแม่สาวหน่อยนี่
สาวเปิด 18,500 ครับ
18,500โอ้พี่น้อง18,500พอเปิดว่าพอซื้อของเพิ่นพี่น้องหน้าสวยหน้าดีหน้าหมอท้องชัดเจนเลยอ่องข้อก็ดีพี่น้องแข้งขาดีเบิดสูงประมาณ127ได้พี่น้องประมาณโดยประมาณแข้งขาดีเบิดเนาะสวยครับพี่น้อง คือมาคือแต่ขั้นสัน <laughs> โอ้ยราคาเบาข้างเนาะราคาต่อรองกันเลยอ่ะ ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงตัวนี้ตอบโจทย์ได้ราคาต่อยอดได้สบายพี่น้องอุ้ยราคาพอ20,000นี่พี่น้องสุดยอดเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
โทร063
063 024 4625 ราคาไม่ถึง 20,000 17เท่าไหร่ก่อน 18,500 พี่น้อง18,500ต่อรองเอาเนาะต่อรองจักน้อยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อเบิ่งคักๆพี่น้องงามเด้องามของเพิ่นเป็นตาต่อรองของเพิ่นอ้าวมันหมานครับผม มาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องแม่ลูก ว่ายห้อย ทอมแม่ลูกลูกงามงามพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นหน้าสวยครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่เด้อพี่น้องนี่ลูกเพิ่นลูกสาวบ่ ลูกสาวเด้อพี่น้องนี่เบิ่งหน้าสวยครับพี่น้องลูกสาวนี่แม่เพิ่นจากโค้งแน่ขาดน้ำเลี้ยงเด้อโค้งโค้งนี่ขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้องเบิ่งต้นโตสูง135บวกอยู่พี่น้องสูง155บวกนี่เบิ่งท้ายเพิ่นก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งทางพี่น้อง มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดโคมนี่
อัน มารับหน้าคอกเลย23
โอ้ถ้ารับหนาคอกเลย23เพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
2โต23พี่น้องอู้ลูกแม่ได้พี่น้องนี่
ลูกแม่ แม่กับแม่
แม่กับแม่ขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาไปนี่เกี่ยวเขาได้นี่
จ้ะ
เกี่ยวเขาแล้วนี่เอาไปใส่หญ้าใส่เฟืองพี่น้องเฟืองใหม่นี่บ่เป็นจังซี่ได้หลงผู้ใดพี่น้องเนาะ
บ่แม่นจ้ะ
ราคาถือแข้งเนาะราคาเบาๆเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
โอ้ของหอยทอมเพิ่นได้มาพี่น้องเนาะ
แม่สูง 135อยู่เด้จ้ะ
โอ้ 135บวกอยู่เนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทร
093
093
925 1736
925 1736พี่น้องหอยทอมทรายมูลพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม
จ้าหอยทอมโทรไป อยู่ยโสเฮานี่ล่ะจ้ามันหมานจ้ะ
หน้าคอก
แม่น
23โอ้
นาคอก
ถ้าส่งนี่เว้ากันอีกถ้าอยากให้ส่งโทรมานี่
แม่นถ้าส่งก็เว้ากันอีกจ้ะ
เว้ากันอีกราคาหนึ่งโอเคขอบคุณหลายๆครับผม บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดี